สำหรับใครนะคะที่อยากขายเสื้อเป็นรายได้เสริมนะคะ ต้องรู้อะไรบ้างนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณดูทาง YouTube ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งที่ช่องเสื้อดิครับด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณดูทาง Facebook ฝากกดแชร์และคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราอยากให้ทุกคนเนี่ยทำความเข้าใจกับคำว่ากระสอบน้ำสองคัดหัวผ้ารวมถึงงานแพ็คด้วยนะคะ อยากให้แยกให้ออกว่าแต่ละแบบเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะสำหรับใครนะคะที่แยกไม่ออกหรือไม่เข้าใจจริงๆนะคะ เราเคยทำคลิปไว้ด้วยนะคะ สามารถไปย้อนดูได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวยกตัวอย่างกันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับงานกระสอบนะคะ กระสอบเนี่ยคือกระสอบงานลุ้นนะคะ อย่างที่พูดกันบ่อยๆเลยนะคะ กระสอบใหญ่ๆเลยนะ 45 กิโลนะคะ 1 กระสอบเนี่ยก็จะแบบใหญ่ๆเลยลูกใหญ่ๆมีสายรัดนะคะ แบบนี้เรียกกระสอบ กระสอบเท่ากับงานลุ้นนะคะ งานลุ้นเท่ากับไม่ทราบอะไรเลยนะคะ ว่าเราจะเจออะไรบ้างนะคะ เราไม่รู้เลยว่าเราจะได้เจอสิ่งที่เราคาดหวังไหม เราจะได้เจอสิ่งที่เราชอบไหมนะคะ อันนี้เราไม่ทราบเลยนะคะ แต่สิ่งที่เราทราบนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของสภาพโดยรวมนะคะ ซึ่งสภาพนี้มันก็เป็นไปตามเกรดของกระสอบนะคะ หรือว่าเป็นไปตามรูปแบบของกระสอบที่ทุกคนซื้อมานั่นแหละนะคะ เช่น สมมุติเราซื้อกระสอบเบอร์ 1 2 3 มันก็คนละสภาพกันใช่ไหมคะ แต่ละคนซื้อกระสอบมาแบบไหนมันก็เป็นแบบนั้นแหละ เราไม่รู้เลยว่าจะออกอะไร แต่เราสามารถที่จะรู้เบื้องต้นได้ว่าไอ้กระสอบเหล่านั้นเนี่ยแนวทางเป็นยังไง อาจจะอาศัยดูจากรีวิวอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือกระสอบถูกไหม กระสอบก็คือลุ้นนะคะ ลุ้นคือไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของงานแพ็ค งานแพ็คคืออะไร งานแพ็คคือแพ็ค100 ตัวนะคะ หรือแพ็คกี่ตัวไม่รู้แหละ แล้วแต่ร้านนะคะ แล้วแต่ทางร้านจะมี อย่างเช่นร้านเสื้อมือสองติวานนท์นะคะ จะมีงานแพ็ค100 ตัวด้วยนะคะ งานแพ็ค100 ตัวเท่ากับไม่ต้องลุ้นอะไรเลยนะคะ ไม่ได้มีงานอะไรให้ลุ้น แต่ว่าเราคัดสภาพมาให้แล้วนะคะ คุณไม่ต้องลุ้นอะไรเลย อย่างร้านเสื้อมือสองติวานนท์เนี่ยก็จะให้รายละเอียดไว้ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะคลาสไซส์ S M L XL นะคะ รวมถึงงานนี้มันคืองานอะไร เช่นน้ำสองเกรดอะไร เช่นน้ำสองเกรด A น้ำสองเกรด B น้ำสองเกรด AB นะคะ เป็นต้นนะ ประมาณนี้ค่ะตัวนี้ไม่ต้องลุ้นนะคะ สามารถเอาไปขายได้เลยนะคะทุกคนนะคะก็สามารถที่จะทำความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับของกระสอบและน้ำสองนะคะ ประมาณนี้ความแตกต่างคืออยากให้แยกให้ออกนะคะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ ไม่เหมือนกันยังไงนะคะ อันนี้คือเรื่องแรกที่อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจก่อนนะคะ เรื่องต่อไปนะคะที่อยากให้ทุกคนรู้นั่นก็คือเสื้อยืดมือสองไม่ใช่เสื้อยืดมือหนึ่งนะคะทำความเข้าใจกับคำว่ามือสองนะคะ รวมถึงทำความเข้าใจกับคำว่ากระสอบด้วยนะคะกระสอบเสื้อยืดมือสองจะไม่สามารถที่จะระบุสเปคไซส์อะไรได้เลยนะคะ เช่นสมมุติเราอยากได้ M สีดำ10 ตัว เราอยากได้ L สีแดง 2 ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่สามารถที่จะระบุอะไรได้นะคะ ดังนั้นนะคะนั่นคือกระสอบคละไซส์ดังนั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้นะคะมือสองนะคะก็ย่อมเป็นมือสองค่ะมีโอกาสที่จะเจอตำหนิได้นะคะอยู่แล้วต้องเจออยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะคะถามว่ามือสองที่ใหม่กิ๊บๆเลยมีไหมก็มีนะคะแต่อาจจะไม่เสมอไปนะคะอาจจะไม่เสมอไปอาจจะต้องมีโอกาสที่จะได้เจอตำหนิบ้างนะคะเราทำความเข้าใจตรงนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเกรด A มันอาจจะมีตำหนิก็ได้นะคะอาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆซึ่งมันไม่ perfect ไม่ได้กริบเหมือนมือหนึ่งนะคะนั่นคืองานมือสองค่ะขายมือสองเราก็ต้องทำความเข้าใจกับงานมือสองเหมือนกันนะคะแล้วเราก็จะต้องอธิบายลูกค้าหรือแจ้งลูกค้าด้วยนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เราขายเนี่ยคืองานมือสองก็ต้องขอคนที่เข้าใจนะคะเข้าใจงานมือสองหรือรับที่เป็นงานมือสองได้ถามว่ามือสองที่ใหม่มีไหมก็มี เป็นใหม่ในมาตรฐานของมือสองนะคะตรงนี้ก็คืออยากให้ทำความเข้าใจด้วยนะจ๊ะสิ่งที่อยากให้ทุกคนรู้นะคะและสำคัญมากๆเลยนะคะนั่นก็คือความเสี่ยงค่ะการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะความเสี่ยงในที่นี้หนูขอแบ่งเป็น2แบบนะคะความเสี่ยงแรกคือเราซื้อกระสอบมามันเป็นงานลุ้นนะคะเราต้องเสี่ยงแน่นอนอะเราจ่ายเงินไปเราไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรนะคะเราจะได้งานอะไรเราจะได้สิ่งที่เราชอบไหมอันนั้นคือความเสี่ยงแรกอันดับที่2นะคะเสี่ยงแบบที่2คือเราได้งานนั้นมาแล้วอะเราก็ไม่รู้อีกอะว่ามันคืออะไรอะเช่นเราได้วงมาเราไม่รู้ว่ามันคือวงเราได้แบรนด์มาเราไม่รู้มันคือแบรนด์อะไรเราไม่รู้จักอะเราได้งานที่เราไม่รู้จักเราได้งานเก่ามาเราก็ไม่รู้อีกว่ามันคืองานเก่าเราไม่รู้เลยสิ่งที่เราได้มามันคืออะไรนะคะ มันก็จะมีความเสี่ยงทั้งหมด2แบบที่เราอยากให้ทุกคนเนี่ยทำความเข้าใจว่าเราจะต้องเจอแน่ๆนะคะถ้าเราไม่รู้อะไรเลยนะคะอันนี้เป็นความเสี่ยงหลักๆที่เราต้องเจอถามว่าเราจะลดความเสี่ยงตรงนั้นได้ไหมนะคะในความเสี่ยงแรกเลยนะคะก็คือลุ้นเราไม่รู้เลยเราจะเจออะไรเราจะลดได้ยังไงนะคะเราอาจจะดูรีวิวนะคะทำความเข้าใจก่อนเลยนะคะกระสอบแต่ละเบอร์แตกต่างกันยังไงหรืออย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเป็นคนที่ชอบในเรื่องของสภาพนะคะเราอาจจะขอ detail กับทางร้านว่ากระสอบไหนที่แบบสภาพดีหน่อยสภาพสดหน่อยประมาณนี้นะคะก็จะเลือกเป็นกระสอบแบบนั้นนะคะหรือเราเป็นคนที่สายลุ้นสายเสี่ยงได้หมด ชิลๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปิดกระสอบไหนก็ได้นะคะแต่ถามว่าที่เราต้องขอ detail หรือขอรีวิวกับทางร้านนะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจแล้วเพื่อให้เราเนี่ยเสี่ยงน้อยที่สุดนะคะเราต้องดูรีวิวหลายๆอย่างหลายๆแบบนะคะหลักๆเลยรีวิวที่อยากให้ดูไม่อยากให้ดูลายเสื้อหรือว่างานที่ออกนะคะอยากให้ดูเป็นสภาพเป็นหลักเพื่อที่เราจะได้ทำความเข้าใจว่าโอเคเสื้อมันออกมาประมาณนี้เราโอเคไหมนะคะมันออกมาแบบนี้เราถูกใจไหมถ้าถูกใจเราก็จัดไปนะคะถ้าไม่ถูกใจเราก็อาจจะดูแบบอื่นแทนนะคะเพราะว่ากระสอบเสื้อยืดเนี่ยมีถึง3เบอร์เลยนะคะเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะคะถ้าเราไม่ทราบจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะสอบถามกับทางร้านเสื้อมือสองติวานนท์ได้เลยนะคะเพราะเราก็จะแจ้งรายละเอียดทุกๆครั้งเลยนะคะเวลาที่เรามีกระสอบอะไรนะคะเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีรีวิวเปิดให้ดูด้วยนะคะสำหรับนะคะการลดความเสี่ยงในแบบที่2นะคะเราได้ของมาแล้วเราเปิดมาแล้วเราไม่รู้เลยของในมือเรามันคืออะไร เราไม่รู้เลยว่าเราได้วงมาวงอะไรนะคะเราไม่รู้เลยแบรนด์อะไรฉันไม่รู้ฉันแบ่งไม่ถูกนะคะ ลดความเสี่ยงตรงนี้ได้ยังไงเราอาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมนะคะศึกษาเพิ่มเติมในที่นี้นะคะก็รวมถึงการดูเยอะๆนะคะดูการเปิดกระสอบเยอะๆเราก็เปิดนะคะร้านเราเนี่ยเปิดหลายคลิปเลยนะคะสามารถไปดูได้เลยเพราะว่าเปิดแล้วเราก็พูดไปด้วยคือเราอธิบายไปด้วยว่าเราเจออะไรนะคะพอเราดูบ่อยๆนะคะดูเพื่อความบันเทิงค่ะแต่ว่าเราดูบ่อยๆเนี่ยเราจะจดจำไปได้เองว่าอ๋อแบบนี้มันเป็นแบบนี้นะแบบนี้มันเป็นแบรนด์นะแบบนี้อาจจะเป็นวงหรือถ้าไม่รู้จริงๆนะคะอันดับแรกเลยเราต้อง search ข้อมูลนะคะเราต้อง search หาข้อมูลเบื้องต้นก่อนเอาชื่อนี้ไป search ลองดูนะคะอันนี้คือ basic ง่ายๆเลยวิธีการเหล่านี้นะคะก็จะช่วยลดความเสี่ยงในแบบที่2ได้นะคะว่าเราได้มาแล้วเราไม่รู้นะคะเราจะทำยังไงนะคะก็เราก็ต้องพาตัวเองเนี่ยไปเรียนรู้ก่อนนะคะเพื่อที่เราจะได้คุ้นตา เราคุ้นตาเราอาจจะพอโอเคอันนี้เป็นการ์ตูนที่เราเคยดูเป็นหนังหรือเป็นอะไรหรือเป็นแบรนด์แบบไหนนะคะก็ตรงนี้จะช่วยลดความเสี่ยงได้ดีค่ะก็สำหรับร้านเสื้อมือสองติวานนท์นะคะก็มีบริการคัดหัวผ้าด้วยนะคะคัดหัวผ้าเนี่ยก็คือเราไม่ต้องซื้อยกกระสอบนะคะเราก็เลือกคัดหัวผ้าไปนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะสามารถที่จะสอบถามได้ตลอดและใครที่ดูไม่เป็นนะคะไม่ทราบเลยนะคะทางร้านเนี่ยก็แนะนำอยู่แล้วนะคะไม่ว่าลูกค้าเนี่ยจะคัดหัวผ้าออนไลน์หรือจะมาหน้าร้านนะคะเราบริการทุกท่านทุกช่องทางเต็มที่นะคะแล้วก็มีบริการแบบนี้มาตั้งยาวนานแล้วนะคะก็วิธีการนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลยนะคะที่จะลดความเสี่ยงของคุณได้ด้วยค่ะโอเคค่ะเราก็ได้เรียนรู้มาหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการแยกประเภท แยกให้ออกทำความเข้าใจว่ากระสอบน้ำสองคืออะไรนะคะอันดับที่2ก็คือมือ2ไม่ใช่มือ1เราก็เรียนรู้ไปแล้วรวมไปถึงความเสี่ยงด้วยนะคะว่าเราต้องเสี่ยงกับอะไรบ้างแต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเช่นเดียวกันนะคะที่อยากจะให้ทุกคนเรียนรู้และเตรียมไว้นะคะนั่นก็คือช่องทางการขายค่ะช่องทางการขายนะคะอย่างเช่นเราอยากจะขายเสื้อเราแค่คิดขึ้นมาว่าเราอยากขายเสื้อหรือแค่ความรู้สึกของเราว่าฉันอยากจะเริ่มหารายได้เสริมจากการขายเสื้อแล้วจะไปขายที่ไหนล่ะเราก็จะต้องเตรียมไว้เลยนะคะเตรียมไว้รวมถึงศึกษาไว้ด้วยนะคะให้เข้ากับตัวเองที่สุดให้ตัวเองสะดวกที่สุดให้ตัวเองทำได้อะ ว่าช่องทางการขายของเรานะคะจะอยู่ในรูปแบบไหนบ้างนะคะยกตัวอย่างเช่น 1. ลงตลาดนัดนะคะเราสะดวกลงตลาดนัดหรือเปล่าเราเลิกงานแล้วเราไปลงตลาดนัดวันหยุดหรือเปล่าหรือตอนเย็นหรืออะไรยังไงอันนี้เราไปศึกษาก่อนเลยนะคะว่าเราสะดวกไหมเราได้ลงตลาดวันไหนนะคะอันนี้เราเตรียมให้พร้อมลงตลาดนัดต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างอีกนะคะอันนี้ก็ไปทำความเข้าใจไปศึกษามาเลยนะคะอันดับที่2นะคะในเรื่องของช่องทางการขายออนไลน์นะคะในทุกๆแพลตฟอร์มนะคะว่าเราสะดวกแบบไหนแพลตฟอร์มไหนเข้ากับเรามากที่สุดเราก็ลองศึกษาดูเช่นไลฟ์สดโพสต์ขายนะคะหรือจะเป็นประมูลนะคะหรือจะเป็นเทคนิคพิเศษของเรานะคะโปรโมชั่นอะไรต่างๆที่เราแบบอยากจะทำมันนะคะเราก็ไปลองศึกษาดู ลองดูว่าแบบไหนที่เหมาะกับเรามากที่สุดหรือเราจะทำทั้งหมดนี้เลยทั้งลงตลาดด้วยออนไลน์ด้วยอันนี้ไม่รู้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะก็เตรียมให้พร้อมแล้วกันนะจ๊ะหลังจากที่เราเตรียมช่องทางการขายเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาศึกษาต่อในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะว่าเราจะขายใครอย่างเช่นเราจะขายผู้หญิงที่ชอบลายน่ารักนะคะขายผู้ชายแนวสปอร์ตขายแบรนด์กีฬาอะไรต่างๆนะคะขายผู้ใหญ่หรือขายวัยทำงานหรือทุกเพศทุกวัยเลยนะคะเราก็ลองศึกษาตรงนี้ด้วยว่าเราจะขายใครเพื่อที่จะตอบโจทย์เราได้ว่าสิ่งที่เราจะไปหามาขายเนี่ยมันตรงกับกลุ่มเป้าหมายเราไหมนะคะอย่างเช่นจะไปหาลายน่ารักมาขายผู้หญิงจะไปหาแบรนด์กีฬามาอันนี้แล้วแต่กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะหรือทุกเพศทุกวัยขายได้ทุกอย่างเลยเราเตรียมมาหมดเลยอันนี้ก็อยู่ที่ความสะดวกของแต่ละคนด้วยนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่เราสรุปมาให้นะคะว่าคุณจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะก่อนที่จะเริ่มขายเสื้อเป็นรายได้เสริมนะคะถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงไหนสามารถที่จะย้อนฟังย้อนดูได้เลยนะคะและถ้าใครนะคะที่อยากให้เราพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะหรือว่าถ้าคลิปนี้นะคะตกหล่นเรื่องอะไรไปนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ ร้านเสื้อยืดมือสองติวานนท์นะครับ ฝากไว้เลยนะครับสำหรับทาง YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
ส่วนทาง Facebook นะฮะ ดูคลิปได้ที่เพจเสื้อยืดมือสองติวานนท์นะครับ ดูเสร็จแล้วกดแชร์ กดไลค์ คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับ
และฝากอีกหนึ่งช่องทางนะคะติดตามความสนุกสนานของร้านเราได้เลยนะคะได้ทาง TikTok ค่ะช่อง TikTok ชื่อเดียวกับ Facebook เป๊ะๆเลยนะคะเสื้อยืดมือสองติวานนท์เป็นภาษาไทยค่ะ